วันนี้เราก็จะมาสุ่มนะครับผม มาดูกันว่าจะได้หรือเปล่านะครับผม ไปเลยครั้งแรก ร้อยห้าสิบ ยังไง ยังไง หวานเจี๊ยบ เกลือ วันนี้ ครั้งแรกก็เกลือเลย เกลือจัด ไป ยังไง ต้องได้สักปืนละจังหวะนี้ขอเถอะ มา ออกเถอะสักปืนเถอะ สักปืนเถอะเฮ้ย สักปืนเถอะวัยรุ่น บอกเดียวก็ยังดี มาเนี่ยยังดี บอกเดียว ออกเถอะ ลูกซอง ลูกซอง โอ้โห เค็มปีเลย ลูกซองมา มา โอ้โห เค็มปีเลยจังหวะนี้ ยังดีลูกซอง มาลูกซอง ออกให้หน่อย ลูกซองเถอะวะ เฮ้ย ลูกซอง เฮ้ย มาเฮ้ย ลูกซอง เฮ้ย ออกเฮ้ย ออกเฮ้ย ลูกซอง เฮ้ย เฮ้ย เกินไป เกินไปลูกพี่ เกินไปลูกพี่ ออกเถอะลูกพี่เอ้ย บอกเดียวก็ยังดี บอกเดียวก็ยังดีจังหวะนี้ ขอเถอะว่า บอกเดียว ลูกซอง มาละ มาลูกซอง ลูกสองต้องมาแล้ว ลูกซองเถอะ ซองเถอะว่า โอ้โห จี เอ็ม จะเกลือไปไหนนี่ จี เอ็ม เอ้ยนิดเดียวเออ ยู เอ็ม พี ออกเออ มามาเถอะว่า ยู เอ็ม พี ออกแล้วมา เออยังไงอีกก็บอกไป ยู เอ็ม พี ออกว่าเฮ้ย เอาว่ะ สวย ขอเถอะว่า มา ต้องออกแล้ว ยู เอ็ม พี ลูกซองไป เอาลูกซองไป เฮ้ยยังไงฟาร์มาส ฟาร์มาสว่ะเฮ้ยฟาร์มาสฟาร์มาสฟาร์มาส เฮ้ย ออกดิออกเฮ้ย จะเกลือไปไหนนี่ มาอีกสองครั้งสุดท้ายมา ต้องมาแล้วจังหวะนี้ยังไง ลูกซองลูกซองไหมยังไงยังไงยังไง ยังไงลูกซองเอ้ยยังไงเอ้ย เฮ้ย โอ้โห ว้าวุ่น คลิปนี้ก็ พอเท่านี้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวมา ครั้งใหม่นะครับ ไม่ไหวจริงๆ